titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ ล่าสุด โต้ปานได้ประกาศรายชื่อ ภาพยนตร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ในบรรดาภาพยนตร์จีนที่ได้รับการคาดหวังมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ อันดับแรกก็คือ ภาพยนตร์เรื่อง มังกรหยก ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจาน และจวงตาเฟย และเฟิงเซินภาคสอง ที่นำแสดงโดยเฉินหมู่ชือ อีซี หวงป๋อ และเฟยเซียง นอกจากนี้ยังมีภาพยนตร์เช่น วินไทม์ ที่นำแสดงโดยอี้หยางเซียนซี และซูฉี I Saw Two Same Cloud ที่นำแสดงโดย หวังหยวน และเหวินฉี และเรื่องอื่นๆ การเตรียมการของผู้กำกับเจิ้งเซียวหลงสำหรับหนังเรื่อง The Legend of the Hidden Sea ได้เสร็จสิ้นแล้ว และเซียวจ้านกำลังเข้าร่วมทีมกับนักแสดงของตำนานซางไห่เป็นละครสมรู้ร่วมคิด ซึ่งผสมผสานองค์ประกอบของการแก้แค้น ความสงสัย นักสืบ และแฟนตาซี นำแสดงโดยเสี่ยวจาน จางจิ่งอี้ และคนอื่นๆ เช่น เฉียวเจินอี โจฉี และอีหนาน ซึ่งทุกคนล้วนเป็นนักแสดงที่ทรงอิทธิพลในอุตสาหกรรม ละครเรื่องนี้มีเรื่องราวที่ยอดเยี่ยม และมีการผลิตที่หรูหรา และยังได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างมากค่ะ ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม เสี่ยวจ้านได้เดินทางไปที่เหิงเตียน และในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ผู้กำกับเจิ้งเสี่ยวหลง เสี่ยวจาน จางจิ่งอี้ ถูกถ่ายรูปขณะทานอาหารเย็นด้วยกัน ที่เหิงเตียน ในขณะเข้าร่วมทีมนักแสดง โดยได้มีการเริ่มแต่งหน้าและอ่านบทร่วมกัน รอติดตามการประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ในฐานะดารายอดนิยม เสี่ยวจ้านทำให้หลายคนคาดหวังอย่างมากค่ะ เพื่อให้เขาเข้าร่วมงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่า อย่างไรก็ตาม เสี่ยวจ้านยุ่งอยู่กับการถ่ายทำ และก็ไม่มีเวลาฉลองปีใหม่ แต่ชาวเน็ตบางคนก็ได้ซื้อตั๋วปาร์ตี้ปีใหม่ไปแล้ว พวกเขาบอกว่าแล้วพวกเขาควรจะทำอย่างไร เสี่ยวจ้านมีแฟนตัวยงมากมาย และในครั้งนี้เขาก็ได้ตอบกลับด้วยวิธีการแก้ปัญหาว่า หากได้รับตั๋วผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการไปแล้ว จะไม่สามารถยกเลิกการสมัครหรือคิดค่าธรรมเนียม ในระหว่างกระบวนการยกเลิกการสมัครสมาชิก หลังจากให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้ว ค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องจะได้รับจากสตูดิโอของเสี่ยวจาน รวมถึงค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พัก และค่าเครื่องดื่มอีกด้วย คำถามแรกก็คือ ทำไมเสี่ยวจ้านถึงไม่ได้ไปงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่า เราต้องยอมรับว่าตอนนี้เสี่ยวจ้านได้รับความนิยมมากจริงๆ และงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่าจำนวนมาก ต่างก็รอคอยที่จะมีส่วนร่วมของเสี่ยวจาน เสี่ยวจ้านเคยเข้าร่วมรายการกับปักกิ่งเซ็นทรัลไลท์ทีวีและดราก้อนทีวีมาก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้ ชาวเน็ตหลายคนคิดว่าเสี่ยวจ้านควรเข้าร่วมงาน New Year Eve ของ Dragon ที วี และพวกเขาก็ซื้อตั๋วด้วยราคาแพงมากจริงๆ อย่างไรก็ตาม ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าเสี่ยวจ้านจะเข้าร่วมงานปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่าของ Dragon ที วี ในขณะเดียวกัน Dragon ที วี ก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ และเสี่ยวจ้านเองก็ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ เช่นเดียวกัน แต่ชาวเน็ตก็ซื้อตั๋วกันไปแล้ว เพราะพวกเขาพร้อมที่จะเสี่ยงดู คำถามที่สองก็คือ เสี่ยวจ้านมีแฟนๆกี่คน หลังจากเหตุการณ์นี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเสี่ยวจ้านแต่อย่างใด กลับมีสถานการณ์ที่เป็นบวกมากขึ้น ปัจจุบันเสี่ยวจ้านมีคนติดตามเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์หก ล้านคน จริงๆแล้ว ในครั้งนี้แฟนๆบางคนได้ซื้อตั๋วด้วยตัวของพวกเขาเอง แต่เสี่ยวจ้านไม่ได้เข้าร่วมงานวันส่งท้ายปีเก่า เดิมทีเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเสี่ยวจ้าน แต่เสี่ยวจ้านรักแฟนๆของเขามาโดยตลอด และในครั้งนี้เพื่อแก้ปัญหาที่เกิดจากปัญหาบางอย่าง เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้กับแฟนๆของเขาด้วยเงินของตัวเขาเอง คู่สัญญาของเสี่ยวจ้านได้ตอบสนองต่อวิธีการแก้ปัญหาของเหตุการณ์งานปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่า นี้ว่าหากได้รับตั๋วผ่านช่องทางอย่างเป็นทางการของจีจิว จะไม่สามารถยกเลิกการสมัครหรือเสียค่าธรรมเนียมในระหว่างขั้นตอนการยกเลิกการสมัครได้ หลังจากได้รับข้อมูลที่เกี่ยวข้องแล้ว สตูดิโอของเสี่ยวจ้านก็จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้จัดเตรียมรับผิดชอบต่อค่าธรรมเนียมที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ตามแผนการแก้ไขนี้ ต้องบอกว่าเสี่ยวจ้านมีความจริงใจอย่างมากค่ะ เสี่ยวจ้านได้ใช้เงินของตัวเขาเอง เพื่อชดเชยความเสียหายให้กับแฟนๆของเขาจริงๆ และก็รีบเข้ากองถ่าย เพื่อถ่ายทำละครเรื่องใหม่ในทันที แฟนๆต่างก็มีความสุขมาก ที่ได้เห็นเสี่ยวจ้านมีความรับผิดชอบ และทำงานหนักมากขนาดนี้ มันไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะชดเชยจำนวนเงินนั้นหรือไม่ก็ตาม คำถามที่สามก็คือ ทำไมสแกปเปอร์ถึงคิดว่าเสี่ยวจ้านจะเข้าร่วมงาน วันส่งท้ายปีเก่าของ Dragon ที วี และทำไมสตูดิโอกับกุ้งอ้วนถึงไม่ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ถูกแพร่กระจายกันอย่างดุเดือดในเวลานั้น สาเหตุของเรื่องก็น่าจะเป็นในเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน Dragon ที วี ได้เชิญเสี่ยวจ้านเพื่อเข้าร่วมงานปาร์ตี้วันส่งท้ายปีเก่า ต่อมาในเดือนพฤศจิกายน หลังจากที่เสี่ยวจ้านได้สื่อสารและเจรจากับทีมงานแล้ว ในช่วงเวลาดังกล่าวก็เป็นที่ยอมรับกันได้ จากนั้นเขาก็ตอบตกลงสำหรับการตอบรับบัตรเชิญกับทาง Dragon ที วี ซึ่งเป็นบัตรเชิญงานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ และเตรียมพร้อมเพื่อขึ้นเวที จากนั้นตารางงานของทั้งสองทีมของมังกรหยกและ The Legend of the Hidden Sea ก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่ ในขณะที่เสี่ยวจ้านและตารางงานอื่นๆของเขาก็แน่นมากเช่นเดียวกัน ทำให้เขาไม่มีเวลาไปงานส่งท้ายปีเก่า แต่เซียวจ้านเองก็ยังคงมีความต้องการที่จะเข้าร่วมงานในวันส่งท้ายปีเก่า แต่เวลาในการถ่ายทำของมังกรหยกก็ได้รับการปรับเปลี่ยนอีกครั้ง และในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้เซียวจ้านต้องทำงานล่วงเวลาเพื่อถ่ายทำวัสดุสื่อส่งเสริมการขาย ดังนั้นเวลาในการถ่ายทำจึงถูกบีบออกไปอีก หลังจากที่ Dragon ที วี ได้ส่งใบสมัครเพื่อขออนุมัติไปยังเทศบาลอีกครั้ง พวกเขาก็รู้สึกว่าพวกเขากำลังจะได้รับการอนุมัติอย่างแน่นอน ดังนั้นพวกเขาจึงแจ้งให้สแกปเปอร์ทราบ แต่หลังจากที่สแกปเปอร์ทราบข่าวเรื่องนี้ พวกเขาก็รีบดำเนินการในทันทีอีกด้วย และข่าวนี้ก็ถูกแพร่กระจายไปในวงกว้าง แฟนๆตัวยงของเซียวจ้านก็เริ่มดำเนินการเช่นเดียวกัน แต่ทั้งหมดนี้ยังไม่ได้รับการตัดสินอย่างจริงจัง เซียวจ้านยังคงรอการแจ้งเตือนจาก Dragon ที วี สำหรับการอนุมัติของศิลปิน เพื่อให้ใช้เสียงในงานส่งท้ายปีเก่าได้ แต่ทาง Dragon ที วี ยังไม่ได้รับการอนุมัติจากเทศบาล และเซียวจ้านเองก็ยังไม่สามารถได้รับการยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าเขาจะสามารถเข้าร่วมงานนี้ได้หรือไม่ และเขาก็ทำได้เพียงแค่การจัดการงานโดยการเข้าร่วมกลุ่มเท่านั้น แต่ด้วยเหตุนี้แฟนๆนับไม่ถ้วนที่ส่งข้อความไปที่สตูดิโอของเซียวจ้าน เพื่อใช้สิ่งนี้เป็นเหตุผลในการขอคืนเงินจากเซียวจ้าน โดยอ้างว่าในเวลานั้นเมื่อมีข่าวลือทั่วอินเทอร์เน็ตว่าเซียวจ้านกำลังจะเข้าร่วมในงานวันส่งท้ายปีเก่าของ Dragon ที วี ทำไมสตูดิโอของเซียวจ้านและเซียวจ้านจึงไม่ออกมาปฏิเสธข่าวลือนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้าใจผิด นั่นก็เป็นเพราะว่าเซียวจ้านเองเขาก็กำลังรอการแจ้งเตือนจาก Dragon ที วี อยู่ ในเวลานั้น Dragon ที วี ก็รอการอนุมัติจากเทศบาล แต่สุดท้ายแล้วทางเทศบาลก็บอกว่าต้องขออนุมัติล่วงหน้าหนึ่งเดือน แต่ในเวลานั้นเซียวจ้านก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะเข้าร่วมได้หรือไม่ และเขาจะปฏิเสธได้อย่างไร ในขณะเดียวกัน The Legend of the Hidden Sea ก็ต้องเริ่มต้นเร็วๆนี้ ในตอนเช้าทางการไม่เห็นด้วยที่จะคืนเงินให้กับแฟนๆ แต่พวกเขาก็ได้เปลี่ยนทัศนคติในช่วงบ่าย อย่างไรก็ตาม แฟนๆ หลายคนถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าบ้าไปแล้วที่บ่นเรื่องเสี่ยวจ้าน แฟนๆ จำนวนมาก พวกเขารู้สึกเสียใจมากจริงๆ เมื่อพวกเขารู้ว่าเสี่ยวจ้านเพียงคนเดียวที่ต้องแบกรับคำร้องเรียนจากแฟนๆ การสูญเสียของแพลตฟอร์ม และเจตนาร้ายของผู้อื่น แต่เขาไม่เคยคิดอะไรมากมาย เขาเพียงแต่ค้นหาวิธีการ การแก้ปัญหาอย่างเงียบๆ และจะไม่ทำให้ยุ่งยาก หลายคนคิดว่าเขาก็คงจะรู้สึกเสียใจมากเช่นเดียวกัน แต่เนื่องจากงานของเขายุ่งมากเกินไป เขาจึงได้เปิดเผยไปแล้ว ก่อนหน้านี้ว่าเขาจะไม่เข้าร่วมงานในงานวันส่งท้ายปีเก่านี้ และงานอื่นๆก่อนหน้านี้อีกด้วย แต่เนื่องจากแฟนๆหลายคน พวกเขาได้ส่งเสียงว่า พวกเขาไม่ได้เจอกันนานเป็นปีแล้ว พวกเขาอยากดูเสี่ยวจ้านในงานวันส่งท้ายปีเก่า และต้อนรับปีใหม่ เสี่ยวจ้านจึงได้ประสานงานกับทุกฝ่าย แต่เป็นเพราะว่าเขาไม่แน่ใจ เขาจึงไม่กล้าเปิดเผยข่าวที่แน่ชัดออกมา เมื่อแฟนตัวยงและสแกปเปอร์ พวกเขารู้เรื่องนี้ พวกเขาจึงได้คอนเฟิร์มและเผยแพร่ออกไป ในที่สุดหลังจากกำหนดการได้เปลี่ยนไป และเขาก็ไม่สามารถไปได้ แต่สุดท้ายเซียวจ้านเองก็เป็นผู้รับผิดชอบ ความรับผิดชอบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรือชื่อเสียง เซียวจ้านก็ต้องแบกรับ ความรับผิดชอบและถูกคุกคาม นับไม่ถ้วน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ